สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับบาวนะคะฮักแฮงสไตล์วันนี้นะคะบาวมีโอกาสได้มาแถวบ้านแพ้วนะคะ มาเยี่ยมพี่สาวนะคะ ที่เคยทำงานด้วยกัน ก็พี่อ้อยนะคะ ออกจากงานมาประมาณ เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่อ้อยกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนว่าพี่อ้อยออกจากงานประจำแล้วมาทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ถือโอกาสมาเยี่ยมพี่สาวด้วยนะคะไปไปค่ะตามมาตามมา พี่อ้อยทำอะไร
ค่ะ
พี่อ้อยสวัสดีค่ะ
ให้อาหารป่าสวัสดีค่ะ
นี่นะคะพี่อ้อย
ค่ะ
ทำความรู้จักกับพี่อ้อยนิดนึง พี่อ้อยเมื่อก่อนทำอะไรมาคะก่อนที่จะมาอยู่ที่บ้าน
ทำงานออฟฟิศค่ะ
ทำงานออฟฟิศ
ใช่
ทำอะไรคะทำงานออฟฟิศ
เป็นพนักงานบัญชีการเงินค่ะการเงิน
ทำบัญชีการเงินทุกคน พี่อ้อยทำงานที่นั่นนานนานไหมคะ
ประมาณ5 ปีค่ะ
5 ปี
ใช่
บอกนิดนึง ก่อนที่จะออกมาพี่อ้อยมีแผนอะไรไหมว่าจะต้องมาทำอะไรแบบนี้ จากสาวบัญชี
ไม่เลย
เราจะต้องมาอยู่ในบรรยากาศแบบ
อืม
เลี้ยงปลา
ไม่เลยมันพลิกอ่ะมันพลิกแขนงแต่ว่าตอนนั้นที่อยู่ที่นู่นเราเลี้ยงกุ้งก่อนไง
อืม อ๋อเลี้ยงกุ้ง
เราเลี้ยงกุ้งใช่ที่อยู่บางขุนเทียนเราเลี้ยงกุ้งแล้วพอเรามาอยู่นี่แล้วมันก็
ค่ะ
พื้นฐานคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าสวนเนี่ย
อ่า
เราไม่มีพื้นฐานเลย
อ๋อ
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วพี่อ้อยจับจุดยังไงคะในการเริ่มต้น คือจากที่เราเคยทำงานออฟฟิศทำงานประจำมา ทำงานเรื่องการเงินมาแล้วอยู่ดีๆมาทำงานเกี่ยวกับการเกษตร มันยากไหมคะพี่มันยากไหมมันเริ่มต้นจากอะไรก่อน
มันยากไหมเหรอ ถ้าถามว่ามันยากไหม มันเริ่มต้นจากอะไรก่อนอะเหรองานประจำเนอะทุกคนก็รู้ว่าวันหนึ่ง
อืม ใช่ อืม
ถ้าเราเกษียณ
อืม
แล้วไปเริ่มใหม่
ค่ะ
เริ่มตอน55มันจะยากมันจะยากมากเลย
อืม อ่า
งั้นถ้าเรามีโอกาสเราเริ่มก่อนเลยดีกว่า
ค่ะ
เนอะล้มแล้วก็ยังลุกได้หลายครั้งแต่ถ้า
อันนี้คือในความคิดของเราณตอนนั้นอือหือ
ใช่ ใช่
เราต้อง
อันเนี้ยความคิดหลักเลย
ไปเราตามพี่อ้อยไปเรื่อยๆมีอะไรให้เบาช่วยไหมคะพี่อ้อย
อ๋อ
มาเดี๋ยวช่วย
ไม่เป็นไรค่ะกลัวน้องหนัก
<laughs> นี่นะคะบรรยากาศพี่อ้อยเลี้ยงปลาเลยคะตรงนี้
ปลาหมอค่ะ
อูเยอะมากตรงนี้ปล่อยไปกี่ตันคะเนี่ย
ปล่อยไปแค่เท่าไหร่8,000 ตัว
8,000 ตัว
ใช่
อ่า เราต้องเลี้ยงเขาประมาณนานแค่ไหนถึงจะมีผลผลิตออกไปจำหน่ายได้
สี่ประมาณ5 เดือน
5 เดือน
ที่น้าแนะนำมานะ5 เดือนก็จะได้3
อืม
ตัวโล
3 ตัวโล
2 ตัวโล
ราคาประมาณเท่าไหร่คะตอนนี้
ราคาที่ขายอยู่ตอนนั้นที่น้องขายไป ประมาณ70 บาท
70 บาทอู้
ใช่ค่ะ
ก็ดีนะ
คือไม่ต่ำจาก60อ่ะ
ก็ดีนะ
ถ้าราคาตอนนี้นะ
อ๋อ
ค่ะ
ไป พี่อ้อยเบาช่วยถือพี่อ้อยหวานดีไหม
โอ้ยพี่ถึงได้
มาช่วยกันดีไหมคะ
หนักค่ะหนัก <laughs>
จาก อารมณ์ที่เคยทำงานประจำกับ กับตอนนี้มันเป็นยังไงคะพี่อ้อย
เอาจริงนะ
บอกกับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะออกจากงานประจำแล้วอยากจะมีความคิดที่อยากจะออกจากงานประจำแล้วมาทำแบบเนี้ย
เอาจริงจริงๆอ่าฮะ
พี่อ้อยมีข้อคิดหรือมีแง่คิดยังไงให้กับเพื่อนๆหรือคุณผู้ชมทางบ้านบ้าง
ค่ะ
ประสบการณ์ของเราเลยยังไงเงี้ย
มัน happy นะกับการมาอยู่แบบนี้
อืม ค่ะ
แล้วก็ถามว่ารายได้ถ้าให้เทียบกัน
อืม
ระหว่างงานประจำกับงานแบบนี้ก็รู้อยู่แล้วเนอะเกษตรกรมันแบบ
ค่ะ
มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างแต่จะบอกว่า
อ่า
ความสบายใจนี่ เพียบ
อันนี้คือเราได้มวลความสุข
ใช่
อ่า อืม ทุกคนดูปลาข้างใน
เอาจริงๆถ้ามีทางเลือกนะพี่ว่า
ค่ะ
ทำอย่างนี้ดีกว่า พี่ว่าร้อยทั้งร้อยไม่มีใคร อยากทำงานประจำ
มันเป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนเลยนะพี่อ้อย
ใช่
สักวันหนึ่งเราก็อยากจะมาทำอะไรแบบนี้
มัน happy อ่ะ
นะคะ อืมนะคะทุกคนกับบรรยากาศที่มันอยู่ในบ้านของเรา มันอยู่ในพื้นที่ของเรา แล้วก็เราได้มาดูแลนะคะ แล้วก็ มีความสุขตื่นเช้ามาได้เจอ
เนาะ
กับสิ่งที่เราทำรอคอยผลผลิต ได้ดูการเจริญเติบโตของเขาใช่ไหมคะพี่อ้อย
ใช่
ดูหน้าพี่อ้อยแบบ
เหงื่อไหม
เราเห็นถึงความสุขนะคะ
แต่เห็นไหมว่าเหงื่อท่วมเลยเหงื่อท่วมแต่แบบ
อ่า
มัน happy อ่ะ
มีความสุขนะคะ เคยคิดกลัวไหมคะพี่อ้อย เคยคิดกลัวไหม
โอ้โหตอนแรกเครียดนะ
อ่าฮะ
มาอยู่เดือนแรกๆน้ำหนักลงไปประมาณ4-5 โลอ่ะเครียดอ่ะเพราะว่าเรามาเราไม่มีรายได้ไง
อืม ค่ะ
แต่พอเราจับจุดได้ตั้งตัวได้
อืม
มันก็เป็นอย่างที่เห็น อยู่ได้
ทำยังไงถึง มีวิธีคิดยังไงคะพี่อ้อยตรงนั้นถึงผ่านความเครียดความคลายกังวลมา
ก็เราเลือกจุดนี้แล้วเราก็ต้องไปต่อให้มันได้อ่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ก็คือปรับวิธีการใช้จ่ายใหม่
ใช่เราต้องปรับตัวเอง ใช่ก็เหมือนการทำงานเวลาเราไปทำงาน
อืม
ออฟฟิศใหม่ๆเราก็ยังต้องปรับตัว
ค่ะ
แต่พอออกมาอยู่งี้มันก็ต้องปรับตัวเหมือนกันแต่เชื่อเหอะทุกคนถ้าเคยมี
อืม
คือเหมือนเคยมีรายได้ประจำเนี้ยแล้วพอมาอยู่อย่างเงี้ยแรกๆอ่ะเครียดทุกคน
อืม จะยังปรับตัวไม่ได้ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่แต่เดี๋ยวถ้าปรับตัวได้แล้วนะ
อืม
โหสบายอ่ะ happy
มีเห็นเลี้ยงไก่ด้วยตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะพี่อ้อย
ไม่ค่ะไก่ไปแล้ว
ไก่ไปแล้ว
เหลือแต่กรงเก็บของแล้วค่ะเนี่ย
<laughs> เมื่อก่อนพี่อ้อยเลี้ยงไก่นะเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ
<laughs> มันไม่ค่อยไข่ไงแล้วมันก็ตัวเล็ก
อุ้ยทุกคน ดูนี่ปีกล้วยใหญ่มากเลย ปีกล้วย อันนี้เป็นกล้วยพันธุ์อะไรคะพี่อ้อยเนี่ยรอบบ้านเขา
กล้วยน้ำว้าค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนกล้วยงามมากเลยรอบๆบ้านพี่อ้อยก็จะมีผลไม้รากไม้เต็มเลยนะทุกคนเดี๋ยวบอกเมื่อกี้แอบเห็นแบบ มะละกอนะคะ เต็มต้นเลย
เด็ดไปเลยเด็ดไปเลยค่ะเด็ดไปเลย
<laughs> ดกมากนี่นะคะ ทุกคนด้านข้างบ่อปลาก็จะมี อยู่ติดกับบ้านพี่เขาเลยนะเขาก็จะปลูกไว้มีฝรั่ง
เก็บไปได้แล้วเนี่ย
อย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็มะละกอ อันนี้เป็นฝรั่งอะไรคะพี่อ้อย นี่นะคะ สวยมากนะคะ ดูมะละกอสิทุกคน ดกมาก นี่นะคะมันเป็นความสุขที่หลายๆคนใฝ่ฝันเลยนะคะสำหรับ หลายๆคนหลายๆท่านที่ทำงานประจำก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งนะคะ เก็บเงินได้สักก้อนนะคะ แล้วก็ จะกลับไปทำตามความฝันที่บ้านที่พื้นที่ที่ท้องถิ่นของตัวเองนะคะ อยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่ที่บ้านของเราอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้บาวก็ พาทุกคนมาเยี่ยมเหมียวเหมียว
<laughs>
เหมียวเหมียว เหมียวเหมียว
อันนี้ไส้แดงนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เด็ดให้ก่อน
ทำไม มาช่วยให้อาหารปลาเหรอ เดี๋ยวไปดูกับพี่อ้อยกันนะคะ
ไส้แดงนะคะ
อันนี้
ฝรั่ง
เป็นฝรั่งไส้แดงทุกคนมาดู
จำชื่อพันธุ์ไม่ได้
<laughs>
คือมันเยอะมากอะ
โอ้
แล้วก็มือใหม่หัดปลูกด้วย
ค่ะ
ขาวไหม
นี่ทุกคนดู โอ้โห งามมาก
แต่น่าจะ อ่อนไปนะลูกนี้
ค่ะ อันนี้เพิ่งเด็ดออกจากต้นมาเมื่อกี้เองเลยนะทุกคน
เพิ่งเด็ดเมื่อกี้
พี่อ้อยเด็ดให้เราดู เดี๋ยวดูลูกเขานะ
เพิ่งเด็ดเมื่อกี้
แบบขาวๆอวบๆอย่างนี้เลยทุกคนดู อันนี้พี่อ้อยเพิ่งจะเริ่มปลูกใช่ไหม
ปีน่าจะปีหนึ่ง
โอ้ นี่นะคะ
ไม่น่า
ดูผลผลิตเขา ด้านในจะเป็นไส้แดงเขาน่าจะเรียกเป็นชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้
จะเป็น ไส้แดง มันมีหลายพันธุ์นะคะแต่สองต้นเนี่ยจำพันธุ์ไม่ได้แต่ถ้าอย่างนั้นอะต้นนั้นอะ
อืม อือฮึ
หงเป่าสือ
อ๋อหงเป่าสือ
แต่อันเนี้ยพันธุ์แตงโม ต้นใหญ่ๆนะคะ
อันนี้ก็คืออยู่ในช่วงที่เรากำลังทดลองปลูกอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ ปลูกทุกอย่างเลยค่ะ
มีความสุขไหมคะพี่อ้อย
มีความสุขค่ะแต่ว่าเหนื่อยนะ
อ่าฮะ
เหนื่อยแลกกับความสุขก็มันเหนื่อยเป็นพักๆเดี๋ยวเราก็เข้าบ้านเราก็หายเหนื่อยแล้ว
อยาก อ๋อ
เช้ามาจริงๆอะเหนื่อยไหมเหนื่อยอะไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันร้อนแดดมากกว่า
ค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อน
<laughs> ใช่อากาศร้อนแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่แบบชิลมากเพลินมากเลยแบบลมพัดแม่ชอบปลูก
อืม มุมนี้กันบ้าง
มุมแคคตัสก็มีนะ
อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ
อันนี้โหระพา
โอ้โหทุกคน โหระพา ต้นนี้กินเป็นปีก็ไม่หมด ใหญ่มาก
ชอบมันเป็นพุ่มสวยเก็บไว้ไม่ค่อยได้กิน
อันนี้เป็นพริก
พริกค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนอยู่ข้างบ้านเลย
นี่
อยากกินก็ออกมาเก็บกินได้เลยนะคะ
ไม่ช่วยสวย ใช่
พืชผักสวนครัวมีหมดเลยครบนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เนี่ยรอบๆบ้านนะคะ พี่เขาก็ปลูกไว้นะคะ อย่างที่บอก
มะเขือ อยู่ตรงนู้น
ไปดู
เดี๋ยวเราจะพาไปดูมุมสวยๆหน้าบ้าน
ไป เนี่ยลูกงามๆเลยดูทุกคน ก็ปลูกไว้กินเนาะรอบๆบ้านดูสิรอบบ้านทานได้หมดเลย
ปลูกไว้กินใช่ค่ะ ใช่
มะเขือมะม่วงนะคะ
ต้นยอยังมีเลย
มีลูกยอ แล้วก็ มีอาหารเรามีอาหารตาด้วยทุกคนดู อันนี้มีอะไรบ้างอ่ะ พี่อ้อยสวยจัง
อันนี้ชวนชมค่ะ
ชวนชม โอ้โห
อันนี้ว่านแสงอาทิตย์ อันนี้บัวดินค่ะ อันนั้นก็ จะเป็น ไม้ใบของแม่เขา
ค่ะ แล้วไปดูมุมข้างในแอบเห็นมีอะไรตะมุตะมิ
ใช่ <laughs>
อุ้ยมุมนี้น่ารักมากเลย อะไรยังไงคะพี่อ้อยมันมายังไงเนี่ยทำไมเยอะจัง
ฮะ ตอนแรกมันก็มีนิดเดียว เข้ากลุ่มแล้วออกไม่ได้
<laughs> เนี่ยน่ารักจริงจังนะคะ อันนี้คือแคนตัส
วันๆไม่ทำอะไรถ่ายรูปลงอัพเฟซ
<laughs> มีความสุขเนาะพี่อ้อยเนาะ
มากค่ะมากมากจริง
โห
ถ้าว่างจากตรงนั้นก็เนี่ย
อืม
บางทีทุ่มหนึ่งแม่เปิดประตูมาเอ้านั่งทำอะไรอ๋อเล่นต้นไม้
<laughs>
น่าจะเป็นคานกยูง
อุ้ยสวยมากทุกคนดูนะคะ ดูลายเขาสิ
น่าจะเป็นค่ะ
นี่ลักษณะลายใบเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน
น่าจะคานกยูง
คล้ายนกยูงอุ้ยสวย
แต่อันนั้น Super Red
ออกสีชมพูหน่อย
อันนี้ค่ะ Super Red
รักเนาะมีมุมอาหารเรา มุมอาหารตา
<laughs>
มุมแห่งความสุขน่ารักน่ารักจะจากกันไปนิดนึงให้พี่อ้อยได้ฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่มีความคิดว่าสักวันหนึ่งฉันฝันอยากจะออกมาทำงานออกจากงานประจำแล้วมาทำแบบนี้
ที่เนาะ ค่ะ
มีอะไรที่จะฝากไหมคะ เป็นข้อคิดนิดนึง
ฝากเหรอ
ว่าจะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรแบบไหน
คือเราต้องหยุดความอยากของเราในการสร้างหนี้ก่อนเราต้องหยุดตรงนั้นถ้าหยุดตรงนั้นแล้วพอเราไม่มีหนี้ปุ๊บเรามาอยู่อย่างนี้เราจะสบายเลย
อืม ค่ะ อืม
เพราะว่ารายได้เราจะไม่คงที่อยู่แล้ว
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ ก็ปรับวิธีการใช้ชีวิตเราด้วยนะคะ
ปรับใช่ ใช่
แล้วก็ทำ
ใช่ค่ะ
ลงมือทำอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ โอเคค่ะ ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่อ้อยมากๆค่ะพี่อ้อยวันนี้ก็ได้มาเจอพี่อ้อยนะคะ
<chuckles> ค่ะค่ะ
แล้วก็ได้มาพูดคุยกันเนาะ แล้วก็บาก็ได้มาสัมผัสกับ
ค่ะ
ชีวิตที่เรียบง่ายของพี่อ้อยที่นี่นะคะ
มาก มากค่ะมากพลิกแนวเลย
แล้วก็เราได้ดูทุกคนนี่นะคะ ลายล้อมไปด้วย
โอ้โห
สิ่งที่พี่อ้อยสร้างขึ้นมาเองเลย นี่นะคะ ประมาณนี้ ดูด้านหลังมะละกอนี่บอกเลยว่าดกมากนะคะ ดกมาก แล้วก็ฝรั่งก็มีหลายๆพันธุ์ที่ทดลองปลูก
ใช่ปลูกอยู่น่าจะ 3,000
เนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นบ่อปลา
ใช่ ใช่ค่ะใช่
นะคะกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ยามเย็นๆเนาะ
อากาศดีค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่อ้อยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ อยากให้พี่อ้อย
ขอบคุณเช่นกัน <chuckles> ที่อุตส่าห์มา
ก็ มีผลผลิตอะไรที่จะขายออนไลน์อะไรยังไงไหมคะพี่อ้อยตอนนี้
อืมตอนนี้ยังค่ะรออยู่เพราะว่ามันยังใช้ไม่ได้
ค่ะ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดพี่อ้อยมีผลผลิตอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะปาจะลงช่องทางการติดต่อให้อีกทีนึง
ได้ค่ะ
เผื่อใครสนใจฝรั่งหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็น่าจะพอมีแบ่งๆกันบ้าง ตอนนี้เราก็เริ่มจะเห็นแล้วนะคะ ทุกคนเริ่มจะเห็นแล้ว โอเค คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปดูอะไรทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้
บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย บรรยากาศดีมาก
ใครผ่านมาแวะได้นะคะ
<laughs>
<chuckles>
ดูทุกคนดูด้านหลังเรานะคะ เป็นบ่อปลาอยู่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 ตัว
8,000 ตัวใช่ค่ะ
เยอะมากนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ ด้านหลังนี่คืออะไรเอ่ย มะละกอนะคะ ดกๆเลย โอเค ไปแล้วค่ะ